สวัสดีค่ะทุกคนค่ะดาวขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ต o r a Tarot วิ่ง โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างทุกคน อันนี้ถึงช่วงของ ธาตุราศีที่เป็นธาตุน้ำแล้วนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าพยายามไล่มาให้เรื่อยๆ แล้วก็พยายามอัด แบบว่ารวดแล้วก็ลงทีให้เยอะๆขึ้น ซึ่งบางทีอาจจะแบบเลทมานะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เก้าแล้วนะคะ แล้วก็ วันนี้ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เป็นครบรอบที่ไข่เปิดช่องมาเจ็ดเดือนพอดีด้วย แล้วก็เป็นวันที่ไข่เปิดโปรที่เป็นโปรเอ่อโปรใหม่ ซึ่งโปรใหม่เนี้ยจะบอกว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบว่าไพ่ชุดนี้ที่ไข่ได้มาแล้วไข่ทำ unbox อะไข่จะเอาไพ่ชุดนี้มาทำการเปิดในไพ่พลังงานของชุดพิเศษนะคะ ไข่จะมาเปิดให้ในชุดพิเศษที่เป็นชุดแบบว่าพลังงานของการส่อง random ส่องความรู้สึก หรือพลังงานที่เป็นพลังงานของ Twin Flame หรือ Soulmate อะไรแบบนี้ ไข่จะมาใช้ไพ่ชุดเนี้ยที่เป็นไพ่ของ Twin Flame Message to Oracle เนี้ย ในการดู ซึ่งตรงนี้ไพ่ชุดนี้จะเป็นไพ่ที่ดูในการดูส่วนตัวด้วย ซึ่งเป็นโปรใหม่ที่ไข่ประชาสัมพันธ์ลงไปใน community นะคะ จะมีโปรตรงนี้ที่เป็นโปรใหม่ที่เป็นโปรแยกออกมาจากโปรทั่วไป สามเก้าเก้าถึงเก้าเก้าเก้า ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาถามหรือสอบถามรายละเอียดกันเพิ่มเติมทีหลัง ถ้าใครสนใจ อันนี้มาดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นพลังงานภาพรวมความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมของชาวราศีเมษลัคนาเมษดาวจันทร์ ดาวศุกร์เมษแล้วเอ่อโทษมีนนะคะ โทษที <laughs> โทษทีเพิ่งเพิ่งอัดที่เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไปก็เลยติด อันนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ของชาวมีน ลัคนามีน ดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนในช่วงพฤษภาคมมาดูกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่จะมีไพ่ใบนี้ Make the Effort บางครั้งในช่วงแบบนี้หรือช่วงพลังงานใกล้ๆแบบเนี้ยจะเป็นพลังงานบวกลบก็ได้บวกลบก็คือลบคืออดีตบวกคือเดินหน้าหลังจากคลิปออกในช่วงพฤษภาก็ได้ พลังงานตรงนี้เป็นพลังงานของการที่ความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนบางท่านมันจะต้องมีการพยายาม ไม่ว่าคุณจะพยายามเพื่อความรักหรือมีใครที่เข้ามาพยายามเพื่อคุณหรือความรักบางทีมันเป็นอะไรบางอย่างที่ต้องพยายามในความสัมพันธ์นะคะ ต้องใช้ความพยายามในการสร้างความสัมพันธ์ หรือถ้าเป็นคู่กันอยู่มันก็คือการที่ว่าเหมือนแบบ คือพลังงานของคุณและคู่ต้องมีความพยายามในความรักอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้มันมีพลังงานที่มีนบางท่านอาจจะมีช่วงเวลาของการเจอความที่แบบว่าเป็นการ separation กับใคร บางคนอาจจะมีการห่างกับใครมา บางคนอาจจะมีการแยก การห่างหาย การห่างเหิน การเงียบ การแบบว่ามีการแบบแยกทางกับใครมาก็ได้ ตรงนี้เป็นพลังงานอดีตได้เช่นเดียวกัน หรือพลังงานบางคนที่เพิ่งเจอมา ไพ่ตรงนี้มีไพ่ getting to know each other คือไพ่ของบางคนที่จะมีใครเข้ามา ชาวมีนบางท่าน พลังงานตรงนี้ถ้าเป็นไพ่ที่ลิงก์กับคุณ มันคือการที่มีใครเข้ามาที่ทำให้คุณเหมือนแบบว่าต้องมีความที่แบบทำความรู้จัก หรือเข้ามาเพื่อแบบว่าเหมือนแบบ getting to know กันให้มากขึ้นกว่าเดิม เพื่อต่อไปในอนาคตอาจจะมีพลังงานของการสานต่อ หรือว่าการพัฒนาอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่รออยู่ ตรงนี้มีไพ่พลังงานที่เป็นไพ่ healing family issue นะคะไพ่ healing family issue มันคือการที่ตรงนี้สำหรับมีนบางท่านคือคุณจะต้องโฟกัสในเรื่องของ family issue ก่อนในบางช่วงในบาง energy แล้วก็บางครั้งความรักเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามแต่ มันคือการที่เราจะต้องเหมือนคล้ายๆว่าโฟกัสหันไปมองกับพลังงานของ family ของเรา เพราะว่าบางครั้งการที่เราโฟกัสกับพลังงานของครอบครัวหรือ family มันจะดึงพลังงานบวกในเรื่องของความรักโรแมนติกให้มันมีพลังงานที่เป็นบวกที่ดีขึ้น อันนี้ไข่ ไข่จะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบบางทีมันก็ดูเป็นเรื่องที่แบบว่าหลายๆคนบอกว่ามันเกี่ยวหรอแต่ว่าอันนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็สอนกันมาและเป็นเรื่องที่ไข่ก็เหมือนสัมผัสแล้วก็เซนมากับตัวเอง หรือประสบการณ์ในชีวิตของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันทีนี้ มาดูไพ่ที่เป็นไพ่รวมนะคะไพ่รวมมีไพ่ที่เป็น อย่างที่บอกคือมันมีไพ่ getting to know each other มันมีไพ่แบบนี้ค่ะไพ่รอบนี้ของมีนคุณมีไพ่นี้ อัศวินทั้งสามใบ อัศวินดาบ อัศวินเหรียญ อัศวินถ้วย มีใครเข้ามาให้เหมือนคล้ายๆว่าศึกษาดูใจ มีใครเข้ามาหรือว่ามีใครเกี่ยวข้องในชีวิตความสัมพันธ์ของคุณ ที่เป็นลักษณะของการที่แบบมีเข้ามาตรงนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นลักษณะของธาตุลมที่เป็นราศีเมถุนตุลกุมก็ได้ หรือจะเป็นคนธาตุดินที่เป็นกันย์พฤษภมังกร หรือจะเป็นคนธาตุน้ำที่เป็นกรกฎพิจิกมีนก็ได้เช่นเดียวกัน ไพ่แบบนี้เด่นในสามธาตุนี้นะคะ มีความรักเข้ามาหรือมีใครเข้ามาที่จะสามารถที่แบบเรียนรู้หรือศึกษาอะไรบางอย่างตรงนี้สำหรับมีนที่เข้าเขา energy แบบนี้เพราะว่ามันมีไพ่แบบนี้ด้วย The Star กับ The Lover The Star หมายถึงราศีกุม The Lover หมายถึงไพ่ของราศีเมถุน เพราะฉะนั้นตรงนี้มีพลังของการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่เป็นสองราศีนี้เข้ามาเกี่ยวข้องได้สำหรับชาวมีน หรืออีกนัยหนึ่งหมายถึงพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานของความรักที่บางคนอาจจะมีความรักที่สมหวังหลังจากนี้ค่ะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นพลังงานของการที่ความรักเข้ามาแล้วต้องเป็นตัวเลือก หรือบางคนมีสถานการณ์ของการที่ต้องเลือกหรือมี choice ในความสัมพันธ์ เพราะมีไพ่ของอัศวินเยอะมากๆถึงสาม energy นะคะ และทีเนี้ยค่ะมันจะมีพลังงานตรงนี้ที่แฝงอยู่ก็คือพลังงานของมีนบางท่านอาจจะมีการที่เกี่ยวข้องกับราศีมังกรก็ได้ Devil หรืออีกนัยหนึ่งพอ Devil มาใกล้ๆกับสี่ถ้วย นี่คือพลังงานของความรักเก่าหรือพลังงานของการที่บางคนมีช่วงสถานการณ์ของ separation หรือมีพันธนาการกับอะไรบางอย่างที่เป็นความห่างหรือ separation กับใคร แล้วก็ตรงนี้มันคือการที่บางคนมีนบางท่าน มีอะไรบางอย่างที่คุณยังแบบมีพันธนาการในเรื่องของความรู้สึกความนึกคิดความนึกถึงกับพลังงานของอดีตอยู่ หรือยังมองไม่เห็นกับพลังงานของอะไรใหม่ๆ เพราะมันเป็นพลังงานของพันธนาการหรือสิ่งเก่าๆที่ยังอยู่ในใจหรือจิตใต้สำนึกหรือความรู้สึก หรือพันธนาการบางอย่างที่มันยังมีอะไรแบบที่รู้สึกว่ายังตัดขาดกับพลังงานของคนรักที่เป็นพลังงาน energy อดีตหรือ energy toxic กับบางอย่างไม่ได้เช่นเดียวกัน อยู่ตรงนี้ ทีนี้ตรงนี้นะคะ พลังงานของความรักของคู่ที่ดี มันมีพลังงานของการที่แบบมีความรักที่มั่นคงที่ดี เพราะว่าถ้าเป็นคู่กันที่ดีของชาวมีนคือ ความรักที่เป็นอะไรที่แบบมีความมั่นคง มีพลังงานของการพยายามอะไรแบบนี้ แล้วก็มีไพ่สิบเหรียญกับสี่เหรียญนี่เป็นไพ่ meaning ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ของความมั่นคงในความรัก เป็นไพ่ของความรักที่เขาเรียกว่า ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยมีพลังของการที่มีใครเข้ามาแล้วเป็นลักษณะของที่แบบเป็นอัศวินที่แบบเป็นเหรียญเป็นถ้วยแบบนี้มันคือความรักที่แบบว่าเข้ามาแบบที่มีความมั่นคงและค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ หลังจากนี้นะคะ หลังจากนี้แล้วก็ตรงนี้พลังงานของความรักของคนที่ดีอยู่แล้วถ้ามีไพ่พลังงานตรงนี้ที่เป็นลิงก์กับคุณ ที่เป็นลิงก์กับ story ชีวิตรักของคุณมันคือการที่แบบมันมีความเป็นเขาเรียกว่ามีความเป็น family กับใครบางคนตรงเนี้ยที่คุณ คบเขาหรือคุณแบบมีความเกี่ยวข้องกับการเป็นใช้ชีวิตของการที่แบบว่าเหมือนมี plan หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบว่ามีความมั่นคงหรือ strong ในความสัมพันธ์กันในระดับหนึ่ง มันมีพลังงานแบบนี้แฝงอยู่ เพราะว่าไพ่สิบเหรียญเป็นไพ่ที่ดีในความรัก ไพ่สี่เหรียญเป็นไพ่ของการที่แบบว่ามันเป็นความแบบว่ามีความที่เรากับคนรักมีความที่เหมือนคบกัน หรือมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเป็นตัวเป็นตนกันอยู่ตรงนี้ ทีนี้ตรงนี้ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ มีไพ่ไพ่ใหญ่ในรอบนี้ก็จะมีไพ่ Devil The Star The Lover แล้วก็จะมีไพ่ The Empress ไพ่ The Empress เป็นไพ่ที่ดี ถ้าคุณเป็นราศีมีนที่เป็นผู้หญิง มันคือความรักที่คุณจะมีพลังงานของอะไรบางที่เป็นความอุดมสมบูรณ์หรือความรักที่ดีรออยู่ และนี่คือไพ่ของผู้หญิงที่มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต หรือผู้หญิงของความเป็นแม่ บางคนอาจจะมีความเป็นแม่ หรือมีความเป็นแม่ในอนาคตหลังจากนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มีไพ่พลังงานนี้ด้วย Queen เหรียญ Queen เหรียญกับไพ่ The Empress เป็นไพ่พลังงานของความเป็นแม่ หรือไพ่ของความที่แบบมีความหนักแน่น มีความ stable ในตัวเองในในจิตใจ หรือว่าในชีวิต แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ ในชีวิตรออยู่ตรงนี้ ทีนี้ไพ่ที่เปิดเพิ่มเติมของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนในช่วงพฤษภา มันมีไพ่ทั้งหมดเพิ่มเติมตรงนี้เป็นไพ่ไม้เท้าหมดเลย เป็นไพ่ไม้เท้าหมดเลยนะคะ เป็นไพ่ที่เป็นหกไม้เท้า สามไม้เท้า ห้าไม้เท้า มันมีชัยชนะ มันมีเรื่องราวดีๆในความรักที่เป็นอนาคตที่ดีรออยู่ หกไม้เท้าชัยชนะหรือความสำเร็จ สามไม้เท้ามันเป็นการมองอะไรบางอย่างที่เป็นอนาคตไกลๆ หรือถ้าใครที่มีความสัมพันธ์กันอยู่ หรือมองในความสัมพันธ์หรือความความรู้สึกของใครบางคนที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่คุณดิว มันคือการที่ไพ่แบบเนี้ยถ้าเป็นไพ่หกไม้เท้าแล้วเป็นสามไม้เท้าอ่ะมันคือการที่แบบมันเป็นสิ่งที่เป็นพลังงานบวกความสุขชัยชนะที่เป็นการมองไปถึงลักษณะของการที่แบบ long term หรืออะไรที่แบบมันไกลๆได้เป็นความสัมพันธ์ที่ในระยะไกลได้แล้วก็ตรงนี้ ห้าไม้เท้าบางทีอะระวังแบบเขาเรียกว่าความสัมพันธ์บางคนอะระวังในเรื่องของการที่แบบคำพูดหรือว่าอารมณ์หรือว่าอะไรบางที่แบบอาจจะมีความงอนความตึงหรือการแบบใช้อารมณ์อะไรแบบเนี้ยระวังแบบนี้แค่นั้นเองนอกนั้นก็พลังงานอื่นไม่ได้มีไพ่เสีย แล้วก็ไพ่ตรงนี้มีไพ่ ที่เป็นสี่เหรียญซ้ำมันก็คือความรักที่มีพลังงานบางอย่างที่ดีแฝงอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกัน ทีนี้ไพ่ที่เป็นพลังงานของ เอ่อที่เป็น Angel Answer มีไพ่ที่เป็น Ask for help from others นะคะ มีพลังงานของการที่แบบ ถ้าสมมติว่าความรักหรืออะไรก็ตามแต่บางครั้ง ถ้ามันมีเรื่องราวที่แบบเราเจอเหตุการณ์บางอย่างที่มันไม่โอเคเราคล้ายๆกับว่าบางครั้งเนี่ย
เหมือนสามารถ
ถ้าเรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะไว้ใจหรือวางใจกับใครได้อะพลังงานตรงนี้หมายถึงว่าขอให้รู้ไว้ว่าเรามีใครที่อยู่รอบข้างที่สามารถ support เราได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ตรงนี้มันมีไพ่พลังงานนี้ในในไพ่นี้แฝงมาค่ะ คุณมีไพ่ที่เป็นไพ่ no no ในที่นี้มันมันแปลได้หลายอย่าง คือ ถ้าใครที่เจอสถานการณ์ในความรักที่เป็น separation หรืออะไรก็ตามแต่ หรือยังมีพลังงานอะไรบางที่มันแบบเป็น toxic energy ขอให้รู้ไว้เลยว่า คุณจะต้องรู้ไว้ว่ามันแค่ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ใช่ของความรัก หรือเป็นการที่คุณสามารถที่จะแบบ คุณสามารถมีพลังงานของการที่แบบ มีมีพลังงานของการที่แบบว่ามีสิทธิ์ที่จะ say no หรือปฏิเสธกับความรักอะไรบางอย่างที่มันไม่ดี หรือพลังงาน toxic หรือพลังงานที่มันเป็น negative แล้วก็ที่สำคัญคือ คุณต้องมีความ trust หรือเชื่อมั่นเข้าไว้ในความรัก เพราะอะไรที่ไข่ที่ไข่เอาไพ่ใต้ไพ่ no ที่มี trust ให้ดูเพราะว่าไพ่ที่เป็น lover ของคุณ ในเซตนี้มาบอกว่า trust เพราะฉะนั้นคือขอให้เชื่อไว้ว่าคุณต้องมีความเชื่อมั่น เพราะว่าเขามาบอกว่า transformation occurs through acceptance. When you accept the current situation, it will automatically transform คืออะไรก็ตามแต่ถ้าเรายอมรับสถานการณ์ปัจจุบันในความรักและเชื่อมั่น คือยอมรับกับทุกสถานการณ์ที่เจอมาหรือเจออยู่อะไรก็ตามแต่ ถ้ามันเป็นพลังงานของความรักที่มีบางท่านที่เจอสถานการณ์ที่มันไม่ดีนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นคู่กันที่ดีอยู่แล้วคุณแบบ รับพลังงานบวกๆอื่นๆที่ดีอยู่แล้วไป ทีนี้คือตรงนี้อะไรก็ตาม ขอให้รู้ไว้เลยว่าต้องเชื่อมั่น เพราะว่าสิ่งสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะพัฒนาไปตาม step ของมันไปตามเขาเรียกว่าไปตามอัตโนมัติของพลังงานของความรัก ของพลังงานหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นไปตามจังหวะ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ มีไพ่ surrender คุณมีไพ่ no คุณมีไพ่ surrender เพราะฉะนั้นคือ at times we must surrender the the old before something new can enter our life. Let go and all will work out เห็นไหมคะว่าบางครั้งเราต้องยอมที่จะปล่อย เหมือนคล้ายๆว่าปล่อยพลังงานแบบว่ายอมกับพลังงานอะไรแบบที่แบบว่าเก่าๆอ่ะปล่อยออกไปก่อนที่จะมีพลังงานใหม่ๆ หรือสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เราต้องพร้อมที่จะปล่อยกับพลังงานที่เป็น toxic หรือ negative อะไรออกไป แล้วทุกๆอย่างมันจะเหมือนแบบว่าเป็นจังหวะที่ดีในความรักที่มันสามารถ work out หรือว่า work on ต่อไปได้ เพราะไพ่ของคุณมีไพ่พลังงานที่บางคนมี toxic energy ของชาวมีน บางคนมีการ separation เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรก็ตามแต่ มันคือการที่เราต้องยอมรับในสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อให้มันมีพลังงานของการที่บวกบวกเข้ามา อะไรก็ตามแต่ที่มันยังไม่ลงตัวขอให้รู้เลยว่า มันก็แค่ยังไม่ใช่ no ที่ได้มันก็แค่ยังไม่ใช่ แต่มันจะมีสิ่งที่ดีเข้ามา อย่างที่เขาบอกคือ before something new can enter our lives นะคะ มันจะต้องมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ยังไงก็รับพลังงานบวกไปนะคะ ชาวมีน ไพ่สวยๆของคุณมีรออยู่ และสิ่งที่สำคัญคือขอให้เชื่อมั่นในความรักนะคะ แล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะสามารถที่จะ say no กับอะไรบางอย่างที่ไม่ดีดราม่า toxic negative หรืออะไรก็ตามแต่ที่เจอ separation หรือการ take time apart กับใคร เพราะฉะนั้นตรงนี้คือขอให้รับพลังงานบวกไป แล้วเดี๋ยวไข่จะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมาต่อกันด้วยพลังงานของราศีอื่นจนกว่าจะครบ สิบสอง ราศีนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ตรงนี้กับไข่นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาให้พลังงานบวกในคลิปพิเศษที่เป็น random เพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณมากเลย สวัสดีค่ะ